สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวน้อยสิพามาเลาะตลาดนะครับบ่าวน้อยได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวทางบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งตลาด อีสานบ้านเฮานะครับ เป็นตลาดสถานีขนส่งนะครับ อำเภอตระการ พามาเลาะเบิ่งว่ามีอิหยังกินแหน่นะครับ อาหารอีสานบ้านเฮา ไปติดตามกันเบิ่งเลยครับ มาครับมาเบิ่งครับ โอ้ยมีหลากหลายอย่างเลยครับ ปลาบูก็มีนะครับ กุ้ง กุ้งก็สดๆเลยนะครับ ผักก็หลายอย่าง โอ้ยมาพอ ปลา อึ่งเลี้ยงบ่ครับนี่
บ่ครับอึ่งธรรมชาติ
อึ่งธรรมชาติคือออกมาไวนะครับฝนตก โอ้ เบิ่งครับอึ่งปลาดอึ่ง อันนี้โลจักบาทครับนี่ โลสี่ร้อย
มีไข่อยู่
ปาดไป
ขายจังได
โอ้
โลเท่าไหร่คะ โลละเท่าไหร่ โลละสี่ร้อย สี่ร้อย
นี่ครับเป็นผัก มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยแหละครับ โอ้เบิ่งบ่ทั่วเลยครับหลายขนาด
เขาในไก่จกมาหน่อยๆตบตบหยิบเอาไหม สนะ บ้านเฮามันเสิร์ฟได้บ้านเฮา
ปลาตัวจักจั่นก็มีครับตัวนี้ผัก เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งจักจั่นปาดมาหลายคักแท้
หลายอยู่
<laughs> พูดละครับเบิ่งครับ จักจั่น เบิ่งครับผักหวานก็มี โอ้มีแต่ ยอดงามๆ เขียดหมูก็มีครับเขียดหมู โอ้ยเบิ่งก่อน โอ้ไข่มดแดงก็มี ทั้งไข่มดแดงทั้งจักจั่นทั้งแมงจีนูน อันนี้ข้าว ข้าวขายจังไดครับนี่
เก้าบาทจ้า
เก้าบาท
อาจารย์จ้าสามพันห้าสิบ
เก้าบาทสิ
จ้าโลละร้อยค่ะเป็นโลก็ได้ อุ้ยกระป๋อม
<laughs> ครับผม กระป๋อมในจักบาทครับน่ะ
สองร้อยเศร้า
สองร้อยเศร้า
กันสองร้อยหั่นล่ะเศร้าก็โต
แมงดาก็มี
แมงดาก็มี
ฮะ
ปลาอยู่
เอาเอาอันเท่านี้ครับ
ก้นก็มาแตะปลา
<laughs>
เอาเอาจักอันค่ะ
เอาอันหนึงครับ
เราได้นำสินค้าจากโรงงานมาลดระดับแบบล้างสต็อก